There's no doubt that your love's all for me. You are sweet on the tip of my tongue. You are warm like the rays of the sun. You sweet like cha da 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 da. There's no doubt that your love's all for me. You are.
สวัสดีค่ะ น้องอิงนะคะ เจียงยามาฮ่าหนองคายค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูรถแกรนด์ฟิลาโน่นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะมีในส่วนของสีใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ เมื่อก่อนนะคะสีน้ำตาลก็จะเป็นในส่วนของตัว ABS นั่นเอง แต่นะคะตอนนี้ยอดขายของตัว ABS สีน้ำตาลนะคะ มียอดพุ่งทะลุมาก ซึ่งทางยามาฮ่านะคะก็ได้นำเป็นตัวธรรมดามานะคะ นั่นก็คือแกรนด์ฟิลาโน่สีน้ำตาลตัวธรรมดาค่ะ ราคานะคะไม่เปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะสำหรับโปรโมชั่นของเจียงยามาฮ่าหนองคาย เดี๋ยววันนี้น้องอิงจะพามาดูว่ามีของแถมและโปรโมชั่นอะไรบ้างงั้นไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับโปรโมชั่นแกรนด์ฟิลาโน่นะคะรับรถเพียง 200 บาทเท่านั้นนะคะ แถมฟรีทะเบียนพรบนะคะ แล้วก็ประกันรถหาย 2 ปีนะคะ และของแถมอื่นๆอีกมากมายนะคะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะคะที่สำคัญนะคะ ลูกค้าที่จองผ่านทางออนไลน์นะคะ หรือซื้อในเพจเจียงยามาฮ่าหนองคายนะคะ จะได้รับเป็นทองคำมูลค่า 1,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูรถได้ที่เจียงยามาฮ่าหนองคาย หรือเพจเจียงยามาฮ่าหนองคายเท่านั้นนะคะ มีโปรโมชั่นดีๆรอลูกค้าอยู่นะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เพราะเชื่อใจบางครั้งแค่เล่นเกมก็แค่นั้นเอง ฉันไม่ได้หายแค่ไม่ได้คุยอยากกระวนกระวายมีแค่เธอคนเดียว มีแค่เธอคนเดียว